สวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมครับ ออยเลอร์อีกเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้ผมเราก็ อยู่กับเกม Garena Free Fire นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาเกรียน คนในโหมดหมาป่าเดียวดายนะครับผม โดยการใช้ก้านะครับผมเข้าไป ขย่ำหัวนะครับผม ก็เพื่อไม่ให้มีการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผมไปครับ เอาละครับทุกคนครับผมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าพูดคำว่าครับผมเยอะไปไหมเนี่ยเออ คลิปนี้อาจจะพูดคำว่าครับผมเยอะนะผมไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะมันติดเป็นนิสัยนะจ๊ะ ก็เป็นหวัดนิดหน่อยนะผมเสียงก็จะแหบๆหรืออะไรหน่อยๆนะ ยืนนิ่งแบบนี้โหถ้ามีปืนนี่ หัวแตกกันเนี่ย รอก่อนครับทุกคน ไปแล้วไอ้น้องพี่มาแล้วน้องหมัดหนึ่งหมัดสองแตกไป ไม่รู้ว่าจะหัวร้อนหรือเปล่านะครับผม เออแบบเขาให้ใช้ปืนแต่ผมใช้หมัดอะครับ <coughs> ขออภัยทุกคนนะครับผมที่มีเสียงไอมาด้วยนะครับผมก็เป็นหวัดนะครับผม อยู่ไหนจ้าหนุ่มน้อยพี่มาแล้วน้องพี่มาแล้วน้อง พี่มาแล้วน้องไม่โดนเลย พี่มาแล้วน้อง ลงมาดิน้องเอากับพี่ไหมครับ สองแล้วนะสองแล้วนะ มาผมเกมที่สามครับเขาจะ ใช้ปืนอะไรกันนะจ๊ะ แน่นอนครับผมผมก็ไม่ใช้ปืนอยู่ดีแหละก็ทิ้งๆไป ก็แค่แบบอืออย่าเอามากดผมแล้วกันปืนอะ ไปว่าทุกคนออกขวาแล้วกัน เจอแล้วเจอแล้ว หนุ่มน้อยใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งยิงพี่น้องเจิบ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  เจิบเจิบเจิบ ก็ ธรรมดาครับ พี่แบบยิงไม่เข้าอยู่แล้วพี่กล้าก็หนังเหนียวอย่างเงี้ย เห็นยันข้างหลังพี่ไหมน้องนี่ เขาเรียกว่าอ่ายันหนังเหนียว อยู่ไหนวะ ปะจะไม่มีว่ะ หาก่อนครับหาก่อนครับจังหวะนี้ อยู่ไหนจ้าน้องเร็วๆหน่อย ไม่พี่ขย่ำหัวหน่อยสิ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวยืนหาก่อนทุกคน ไม่เจอว่ะอยู่ไหนวะ อ๋อเจอละ เอาระเบิดพี่ไปกินก่อนน้อง พี่มาแล้วจ้าหนึ่ง ก็ ธรรมดาครับ ไม่มีไรหรอก แค่สองหมัดก็ร่วงอ่ะ เอาปืนยิงให้ช้านี่แหละเขายิงกดผมไม่ได้นะจ๊ะ คือตอนเนี้ย คลิปมันอาจจะยาวนะทุกคนคลิปเนี้ยครับเพราะว่าผมแบบเล่นเล่นเล่นสองเกมไงเออ แต่ผมจะแบบ ตัดออกน้อยที่สุดนะครับผม ทำไมต่อยไม่โดนเลยวะโอ้โหเรียบร้อยเลย หนังเหนียวพี่พอดีว่าแบบเมื่อกี้ลืมเปิดไงเออลืมลืมเปิดยัน ลืมเปิดยันแบบเลยโดนยิงเข้าไง ผมกลัวพื้นที่ไม่พอจังเลยว่ะทุกคน พื้นที่ไม่พอนี่ชิบหายนะ โอ้โหมันดอนยิงแบบนี้โอ้ยเกินไปพ่อหนุ่มเกินไป ยิงหมัดของพี่ยังสู้ได้ไงล่ะน้อง เอ้ยเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าเออพอดีแบบ เมื่อกี้แบบลืมลืมเปิดยันครับอืมเอาใหม่เอาใหม่ตานี้เปิดยันแล้วเนี่ยเปิดยันแล้ว อันนี้พี่ไม่ร่วงหรอกน้องพี่เปิดยันแล้ว พี่มาแล้วจ้าหนุ่มน้อย อยู่ไหนจ้า อยู่ไหนจ้าออกมาให้พี่ขย้ำหน่อยสิ ออกมาให้พี่กล้าขย้ำหน่อย เจอแล้ว ว่าไงจ้าหนุ่มน้อยเอาระเบิดแขนๆของพี่ไปกิน โดนตัวเองเฉยแบบนี้ก็เวลิกูดสิจ้า โอ้โหโดนตัวเองอีก กูดสองครั้งติด ยังไม่เจอเรานะครับต่อยเข้าไปต่อยไม่โดนต่อยไม่โดนอือหือเรียบร้อยครับผม เอาว่ะทุกคนเดี๋ยวถ้าผมแบบทำต่อเนื่องแบบนี้เดี๋ยวพื้นที่ไม่พอนะครับตัดไปเกมที่สองเลยละกันโอเคตอนนี้ก็อยู่เกมที่สองกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ฝั่งนั้นเอาซองควงว่าน่าจะใส่ไฮไลท์นะครับแต่ว่าไฮไลท์มันจะสู้หมัดพี่ได้ยังไงล่ะน้อง อ๋อออกขวาแบบนี้รอเลยครับ พี่มาแล้วน้องหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ตั้งไอวอกันไว้ก่อนเดี๋ยวแตก มาเลยน้องหนึ่งสองสามสี่อ้าวน้องจะดวลหมัดกับพี่เหรอมาดีน้องมาดีน้องอ๋อผมโดนก่อนต่อยคืนแตกครับผม โอ้น้องน้องมันก็แค่แบบนักแม่นปืนอ่ะแต่พี่มันแบบนักมวยนะน้องจะสู้พี่ได้ยังไงเล่า มาครับหนึ่งศูนย์แล้วนะตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าเขาจะยังดวลหมัดกับผมหรือเปล่าหรือเขาใช้ปืน อยู่ในจ้าหนุ่มน้อยจุ๊บจุ๊บของพี่ อ่าโดนนะเจอแล้ว ปะจ๊ะ อ่าเขาจะเอาหมัดว่ะมาดิน้องมาดิน้อง อู้แบบน้องสู้พี่แม่น้องแบบกบพี่เยอะได้เลยนะพี่ฝึกมาสิบปีอะน้อง แบบดูจากกล้ามแขนพี่เลยน้องดูดีแล้วน้องก็แบบแค่ใส่เสื้อน้องมียันเหมือนพี่นะพี่มียันยิงไม่เข้านะน้อง มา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  เออทุกคนถ้ามีเสียงรบกวนอะไรต้องขอโทษจริงๆนะครับผมพอดีว่าก็ออกมาถ่ายคลิปข้างนอกเหมือนเดิมนะครับ โอ้ยผมโดนก่อนเม็ดแรกว่ะทุกคน เขาแบบเอาปืนกดผมแล้วนะแบบ หมัดสู้ผมไม่ได้อะผมเก่งเกิน รับไปน้องรับไปอีกหนึ่ง เมื่อกี้โดนแฟดแล้วแต่น่าจะหายไปแล้วนะจ๊ะ ใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นโอ้ถอยยิงแบบนี้สู้ไม่ได้นะเนี่ยนี่ไงเจอพี่แบบพี่มียันวาร์ปโอ้โหโดนกระโดดยิงหัวแบบนี้โอ้ยเอ้ยไม่ใช่ ลืมเปิดยันอีกแล้วโธ่ พอดีว่าช่วงนี้ขี้ลืมอะครับ ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับก็ ก็ไม่เป็นไรครับอืม ก็แบบสงสาร ให้ไปให้ไปให้ไป พื้นที่กูพอไหมเนี่ย เจ็ดนาทีแล้วนะจ๊ะ เอาว่ะเอาว่ะเขาจะเอาหมัดกับเราว่ะมาดิน้องหนึ่งสองสามสี่แตกไปจ้าฮัลโหลพนุ่มจุ๊บจุ๊บของพี่ สามหนึ่งแล้วนะจ๊ะ อ่าเขาเอาดีเซิร์ตว่ะทุกคน ไอ้น้องพี่แบบวอร์มเครื่องรอแล้วน้อง ขับแบบเอาหัวแขนแขนเลยนะจ๊ะ โอ้พอดีว่าวอร์มเยอะไปขึ้นบันไดไม่ได้ ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน มาดิน้องน้องมีปืนน้องขึ้นมาหาพี่ดี เออไม่มีแค่หมัดนะอ่าโดนแฟดนะแบบนี้พี่มาแล้วน้องโอ้หายไวเกินแฟดแบบ อือหือรับหมัดของพี่ไปจ้ะน้อง พี่พี่พี่เปิดยันอยู่น้องสู้พี่ไม่ได้หรอกเออ ถ้าเปิดยันของพี่พี่ไม่มีวันแตกน้องพี่บอกเลย มาครับผมเกมสุดท้ายจะจบได้หรือเปล่า เราจะต้องต่อกันอีกเซตนะจ๊ะ อยู่ไหนจ้าหนุ่มน้อยจุ๊บจุ๊บของพี่ โยนระเบิดมาไม่ได้ช่วยอะไรหรอกน้องเอาแฟดพี่ไปกิน โดนแฟดพี่แล้วนะน้องจังหวะนี้อ้อมครับ จังหวะนี้สวนน้องเขาโดดลงไปครับจังหวะนี้ ผมจะตามไปขย่ำเขาครับ มาแล้วจ้าน้องสวัสดีจ้า surprise motherfucker มาแล้วจ้าน้อง โอ้โห ไม่ใช่อะไรนะอันนี้พี่แบบเออแบบ โดนยิงมันก็จุกอยู่นะเออ ถึงมันจะไม่ ล่วงก็ตามโอ้โห เฮ้ยเอ้ยพี่ว่ามันต้องใช้กระสุนแบบอาคมแน่ๆเลยเมื่อกี้ ไม่งั้นยิงพี่ไม่เข้า นี่ต้องใช้สไนด์อ่ะยิงยากๆเนี่ยเดี๋ยวโดนเลย มาแล้วน้อง ยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้นจ้าหนุ่มน้อยของพี่ ลงมาสิจ้าจุ๊บจุ๊บ ทุกคนเดี๋ยวผมดันเลยนะเดี๋ยวผมดันเลยจังหวะเนี้ย เขาไม่มานะครับผม เฮ้ยเขามาแล้วทุกคนเขามาแล้ว เอาระเบิดแฟลชพี่ไปกินเลยน้องโอ้โดนตัวเองกูกดผิดนี่มันไม่ใช่ระเบิดแฟลชตัวนี้ต่างหาก กดผิดอีกแล้ว อ่าโดนอยู่ อ่าอ่าหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่อัดตัวเน้นๆเลยไม่โดนหัวเลยสักเม็ดเลยเนี่ย พันยาแป๊บเอาเลือดเต็มอยู่หว่าน้องโดนพี่น้องสไนด์ยิงพี่ไม่โดนหรอกพี่สายันอยู่นี่ไงตั้งไอ้วอขวางจะไปไหนจ้ารับหมัดของพี่ไปน้องหัวขอหัวเน้นๆหัวเขียนๆ หัว เรียบร้อยครับผมก็ จบกันไปที่เรียบร้อยนะผมชนะไปห้าต่อสองนะจ๊ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอาไว้ด้วยนะผมไว้เจอกันคลิปหน้ากันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวหนูจุ๊บๆนะจ๊ะ